ค่ำคืนในห้องประชุมหรู เศรษฐีผู้ทรงอำนาจกลับไร้ล่ามแปลความหมายไม่ได้ ทุกอย่างกำลังพังทลายจนกระทั่ง แม่บ้านสาวธรรมดาคนหนึ่งก้าวออกมาพูดเพียงไม่กี่คำ แต่คำพูดเหล่านั้นกลับสั่นสะเทือนทั้งห้อง และเปลี่ยนชะตาของทุกคนไปตลอดกาล เรื่องจริงในคืนนี้ซ่อนความลับอะไรอยู่ ภายในห้องประชุมใหญ่ของโรงแรมหรู แสงไฟสว่างวาบสะท้อนโต๊ะกระจกยาว เก้าอี้หนังเรียงรายอย่างสมบูรณ์แบบ เศรษฐีต่างชาติในชุดสูทสีเข้ม ก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าตึงเครียด เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กต๊อกอย่างชัดเจน ผู้ช่วยพยายามค้นหาล่าม แต่ไม่มีใครปรากฏตัว บรรยากาศเริ่มอึดอัด สายตาทุกคู่จับต้องไปที่เศรษฐี เขาขยับริมฝีปากพูดภาษาแปลกหู แต่ไม่มีคำใดถูกถ่ายทอด เหงื่อเริ่มซึมตามหน้าผากของผู้จัดงาน เสียงกระซิบดังสั่นไหวรอบห้อง ความเงียบชวนให้หัวใจเต้นแรง ทันใดนั้น สาวทำความสะอาดในชุดยูนิฟอร์มเรียบง่าย ถือไม้ถูพื้นอยู่มุมห้อง เธอยกมือขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว สายตาทุกคู่หันขวับมาที่เธอ ลมหายใจถูกกลั้นไว้ชั่วขณะ เธอเดินช้าๆผ่านพรมแดงหนานุ่ม เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อน กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดยังติดตามร่างเธอ เมื่อถึงตรงกลางห้อง เธอเอ่ยเป็นภาษาต่างชาติอย่างมั่นใจ เสียงชัดเจนจนทุกคนเงียบงัน เศรษฐีหันมามองด้วยดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากเขายกยิ้มเป็นครั้งแรก ความตึงเครียดคลี่คลายลงชั่วพริบตา ผู้จัดงานตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าสาวทำความสะอาดธรรมดา จะสามารถแก้สถานการณ์ภายใน1 นาที เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงฮือฮา บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นบันทึกภาพ บางคนยังอ้าปากค้างเหมือนฝันไป แต่ในใจของสาวทำความสะอาด เสียงหัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ฝ่ามือของเธอเปียกชื้นเหมือนถูกจุ่มน้ำ เศรษฐีโน้มตัวเข้ามาใกล้ พูดประโยคยาวที่เต็มไปด้วยอำนาจ เธอต้องแปลต่อหน้าสายตานับสิบคู่ ทุกถ้อยคำหนักอึ้งเหมือนหินก้อนใหญ่ อากาศในห้องข้นหนืด ทุกคนเฝ้ารอฟังด้วยลมหายใจที่สั้นลงเรื่อยๆ เธอกัดริมฝีปากเบาๆ ก่อนจะเปล่งเสียงออกมาช้าๆ แต่ละคำถูกแปลอย่างชัดเจน ดังสายน้ำไหลผ่านหุบเขา เสียงของเธอสั่นเพียงเล็กน้อย แต่กลับก้องกังวานในความเงียบ ทุกคนตั้งใจฟัง ไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบเล็ดลอด เศรษฐีค่อยๆพยักหน้า แววตาเปลี่ยนจากตื่นตระหนก กลายเป็นความพอใจที่ลึกซึ้ง ริมฝีปากเขายกยิ้มกว้าง ผู้จัดงานกวาดตามองไปรอบห้อง ทุกคนยังนิ่ง เหมือนกำลังดูฉากหนึ่งในภาพยนตร์ ที่คาดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นจริง กลิ่นน้ำหอมราคาแพงปะปนกับกลิ่นน้ำยาถูพื้น ลอยคลุ้งในอากาศทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความแปลกประหลาดหรูหราแต่แฝงด้วยความเรียบง่าย สาวทำความสะอาดหายใจแรง หัวใจเต้นเหมือนกลองศึก แต่ริมฝีปากของเธอไม่หยุดทำงาน เธอถ่ายทอดทุกถ้อยคำด้วยความมั่นใจ เสียงปากกาโลหะกระทบโต๊ะ เมื่อเศรษฐีลงนามบนเอกสารสำคัญ ความเงียบถูกแทนที่ด้วยเสียงปรบมือดังสนั่น ผู้คนลุกขึ้นยืนอย่างพร้อมเพรียง ดวงตาของเธอพร่ามัวด้วยความตื่นเต้น โลกหมุนช้าๆราวกับหยุดอยู่ตรงนั้น เธอแทบไม่อยากเชื่อ ว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ทั้งหมด เศรษฐีหันมาจ้องตาเธออีกครั้ง รอยยิ้มที่มีเพียงเล็กน้อยตอนแรก กลับกลายเป็นรอยยิ้มจริงใจ ที่สะท้อนถึงความชื่นชม ผู้ช่วยกระซิบถามชื่อเธออย่างรีบร้อน ทุกคนอยากรู้ว่าเธอเป็นใคร สาวทำความสะอาดเพียงแค่เอามือแตะอก เสียงตอบเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ชื่อสั้นๆของเธอกลับก้องในห้องกว้าง เหมือนเสียงระฆังดังสะท้อน ความประหลาดใจปะปนกับความชื่นชม ทำให้ทุกคนยืนเงียบเหมือนต้องมน ในมุมหนึ่งของห้อง ผู้จัดงานเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผาก เขาหันไปมองทีมงาน แววตาเต็มไปด้วยความโล่งอกและไม่อยากเชื่อ เศรษฐียกแก้วไวน์ขึ้น เชิญให้ทุกคนร่วมดื่มฉลอง แต่ก่อนที่เสียงหัวเราะจะดังขึ้น เขากลับเอ่ยประโยคหนึ่งที่ทำให้ทั้งห้องชะงัก สาวทำความสะอาดต้องรีบแปล แต่คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับ ทุกสายตาหันกลับมาที่เธอ หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง เธอกลืนน้ำลายลงคอ รสขมติดปลายลิ้น มือเธอสั่นน้อยๆ แต่เธอก็เปล่งเสียงออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ ทันใดนั้น ความหมายของประโยคที่ถูกถ่ายทอดทำให้ใบหน้าของแขกหลายคนเปลี่ยนสี บางคนถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เสียงเก้าอี้เลื่อนครืดคราดดังไปทั่วห้อง เศรษฐียังคงนั่งนิ่ง ราวกับเขารู้ดีว่าทุกคำพูดจะสร้างแรงสั่นสะเทือน สาวทำความสะอาดเงยหน้ามอง แสงไฟเหนือหัวส่องกระทบใบหน้าเธอ เธอรู้ว่าหลังจากนี้ ไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงหัวใจของเธอยังดังก้องในหู เหมือนกลองศึกที่ไม่มีวันหยุด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกดดัน บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบจะกลืนกินอากาศ เศรษฐีเอนหลังพิงเก้าอี้ ริมฝีปากเขายกยิ้มบางๆ แววตาคมลึกเหมือนซ่อนบางสิ่ง ดวงตาของเขากวาดมองไปรอบห้องทีละคน แขกผู้ทรงอิทธิพลหลายคน ขยับตัวด้วยท่าทีไม่มั่นคง มือบางคู่กำแก้วไวน์แน่น เสียงกระจกสั่นสะเทือนเบาๆราวกับเตือนล่วงหน้า สาวทำความสะอาดยังคงยืนอยู่ตรงกลาง แสงไฟส่องกระทบทำให้เธอโดดเด่น เธอรู้สึกเหมือนถูกจับตามองจากทุกมุม เหงื่อหยดลงบนหลังมือที่กำไม้อยู่ ประโยคของเศรษฐีที่เธอเพิ่งแปล คือคำสั่งลับที่ไม่มีใครคาดคิด เป็นถ้อยคำที่เกี่ยวพันกับความลับมหาศาล และชื่อของบุคคลสำคัญในห้องก็ถูกเอ่ยออกมา ทันใดนั้นเสียงฮือฮาดังกระหึ่ม แขกบางคนหันมองหน้ากันด้วยความตกใจ บางคนถึงกับวางแก้วลงแรงเกินไปจนแตกกระจาย เสียงแก้วแตกดังแหลมก้องในห้องประชุมเงียบสงัด เศรษฐียังคงนิ่ง ราวกับกำลังสนุกกับความสับสนที่เกิดขึ้น แต่สายตาของเขายังคงตรึงอยู่ที่สาวทำความสะอาด เหมือนรอให้เธอเป็นผู้เปิดเผยความจริงต่อไป เธอรู้สึกเหมือนถูกบีบให้ต้องเลือก ระหว่างการพูดความจริงต่อหน้าทุกคน หรือปิดปากเงียบแล้วเก็บความลับนั้นไว้ ลมหายใจของเธอสั้นลงเรื่อยๆ เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดขึ้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนถูกขยายยาว ทุกคนเฝ้ารอฟังจากปากเธอเพียงคนเดียว เธอหลับตาลงชั่วขณะ ในความมืดเธอเห็นภาพตัวเอง ภาพหญิงสาวที่เคยก้มหน้าทำความสะอาดตามทางเดิน แต่ตอนนี้กลับยืนอยู่กลางเวทีแห่งอำนาจ เมื่อเธอลืมตา แสงไฟสว่างจ้าแทบทำให้ตาพร่า ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อย แต่เสียงของเธอก็ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ คำพูดที่เธอถ่ายทอดออกมา เปลี่ยนบรรยากาศทั้งห้องในทันที เสียงอุทานดังขึ้นจากมุมหนึ่ง แขกคนหนึ่งถึงกับลุกพรวดขึ้นยืน เก้าอี้กระแทกพื้นเสียงดัง ร่างกายของเขาสั่นไหวด้วยความโกรธ ดวงตาแดงก่ำเหมือนสัตว์ป่าถูกต้อน เขาชี้นิ้วตรงไปที่สาวทำความสะอาด ทุกคนหันมองเธออีกครั้ง เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นทุกทิศ บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวง และกลิ่นความลับที่เพิ่งถูกเปิดโปงลอยคลุ้ง เศรษฐียังคงนั่งนิ่ง ริมฝีปากยกยิ้มเย็นชา เหมือนทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ และสาวทำความสะอาดก็คือผู้เล่นที่ไม่รู้ตัว เธอเริ่มตัวสั่น ปลายนิ้วเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แต่เสียงในห้องยังคงเรียกร้อง ให้เธอพูดต่อจนกว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย เธอกลืนน้ำลายช้าๆ ความขมขื่นไหลลงคอเหมือนยาพิษ ดวงตาหลายสิบคู่จ้องมาที่เธอ แรงกดดันบีบหัวใจให้เต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เศรษฐียังคงยิ้มอย่างมั่นคง เหมือนคนที่ถือกุญแจไขความลับทุกบาน แต่กลับเลือกจะไม่พูดเอง เขาปล่อยให้เธอเป็นปากเสียงแทน สาวทำความสะอาดสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมสติ เสียงภายในหัวดังเซ็งแซ่ พูดออกไปหรือเงียบตลอดกาล แสงไฟสว่างเกินไปจนตาพร่ามัว กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นเหงื่อชื้น อากาศในห้องหนืดราวกับน้ำมัน ทุกคำที่เธอกำลังจะแปลเหมือนมีน้ำหนักมหาศาล เธอเอ่ยประโยคถัดมา เสียงสั่นเล็กน้อยแต่แฝงด้วยความชัดเจน คำพูดนั้นพาดพิงถึงการทรยศ การหักหลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในห้องนี้เอง เสียงอุทานดังสนั่น บางคนตบโต๊ะจนแก้วไวน์หกกระเซ็น หยดไวน์สีแดงไหลลงบนพรมราคาแพง เหมือนเลือดหยดแรกที่เปื้อนความหรูหรา แขกบางคนลุกขึ้นยืน ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เสียงโต้เถียงดังขึ้นทันที คำถามพุ่งเข้าใส่เธอเหมือนห่าฝน แต่เธอยังคงยืนหยัด ริมฝีปากขยับถ่ายทอดคำต่อคำ เหมือนเครื่องจักรที่ไม่หยุดทำงาน แม้ร่างกายภายในจะสั่นสะท้าน เศรษฐีไม่หลบตา เขามองภาพความวุ่นวายราวกับการแสดง ยกแก้วไวน์ขึ้นจิบอย่างสงบ ราวกับทุกอย่างเป็นเพียงความบันเทิง ผู้จัดงานหน้าซีดเผือด มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เขาไม่คิดว่าการประชุมที่ควรสง่างาม จะกลายเป็นเวทีเปิดโปงกลางสาธารณะ สาวทำความสะอาดได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัด เต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ฝ่ามือเย็นเฉียบจนแทบไม่รู้สึก แต่สายตายังจ้องตรงไปข้างหน้า เธอรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ก้าวลึกลงไป ในความมืดที่ไม่มีทางหวนกลับ ยิ่งพูดมากขึ้นเท่าไหร่ ความลับก็ยิ่งเผยออกมาอย่างไม่อาจหยุดได้ เสียงประโยคสุดท้ายที่เธอถ่ายทอดทำให้ทั้งห้องเงียบกริบในทันที เหมือนทุกเสียงถูกกลืนหายไป เหลือเพียงความเงียบที่น่ากลัว แขกผู้ทรงอำนาจคนหนึ่ง ทรุดตัวนั่งลงอย่างไร้เรี่ยวแรง ดวงตาเหม่อลอยเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ ทุกคนหันมองเขาเหมือนเจอคนแปลกหน้า ความจริงได้ถูกลากออกมากลางแสงไฟ ไม่มีทางซ่อนอีกต่อไป และหญิงสาวผู้เป็นเพียงแม่บ้านธรรมดา กลับกลายเป็นผู้พลิกชะตาของค่ำคืนนี้อย่างสิ้นเชิง เสียงในห้องประชุมก้องสะท้อน ไม่ใช่เสียงพูดคุยอีกต่อไป แต่เป็นเสียงหายใจหนักๆของผู้คน ที่กำลังเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย ดวงตาของแขกหลายคนเบิกกว้าง บางคนก้มหน้าหลบ บางคนส่ายหัวช้าๆราวกับไม่อยากเชื่อ บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สาวทำความสะอาดยังยืนอยู่ที่เดิม มือที่ถือไม้อยู่สั่นไหวจนแทบหลุด แต่เธอไม่ก้าวถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียว เธอรู้ว่าหากถอยตอนนี้ทุกสิ่งจะพังทลาย เศรษฐีวางแก้วไวน์ลงบนโต๊ะ เสียงกระทบแก้วกับกระจกใสกังวาน เหมือนสัญญาณเปิดม่านฉากใหม่ ทุกสายตาหันมามองเขาในทันที เขาลุกขึ้นช้าๆ สูทสีเข้มสะท้อนแสงไฟอย่างน่าเกรงขาม ท่าทางไม่รีบร้อนแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ราวกับผู้พิพากษากำลังลุกขึ้นตัดสิน ริมฝีปากของเขาขยับอีกครั้ง น้ำเสียงทุ้มต่ำสั่นสะเทือนทั้งห้อง สาวทำความสะอาดต้องแปลต่อ แม้หัวใจจะเต้นแรงจนเจ็บอก ทุกคำที่เธอพูดออกมา คือการประกาศโทษชัดเจน ชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องถูกเรียงราย เหมือนรายชื่อในบัญชีความผิดที่ไม่มีวันลบ แขกบางคนหน้าซีดราวกับไร้เลือด บางคนกำมือแน่นจนเล็บจิกเนื้อ เสียงลมหายใจสั่นเครือดังไม่หยุด ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกวินาที แล้วจู่ๆประตูห้องประชุมก็เปิดออก เสียงดังสนั่นทำให้ทุกคนสะดุ้ง ชายชุดดำหลายคนก้าวเข้ามา รองเท้าหนังหนักๆกระแทกพื้นเป็นจังหวะ พวกเขาไม่มีใครพูดสักคำ แต่ทุกก้าวย่างคือคำสั่งบังคับ สายตาของแขกหลายคนเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น บางคนถึงกับถอยหลังชนกำแพง สาวทำความสะอาดหันไปมอง หัวใจเธอเหมือนถูกหยุดเต้นในเสี้ยววินาที ภาพที่เห็นตรงหน้าช่างเหนือจริง เหมือนฉากในหนังที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นต่อหน้า เศรษฐียกมือขึ้นเบาๆ ชายชุดดำทุกคนหยุดนิ่ง ความเงียบกลับคืนมา แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่ชวนให้ร่างกายชาแข็ง เขาหันไปทางเธอ แววตาคมกริบเหมือนกำลังชั่งน้ำหนักบางสิ่ง สาวทำความสะอาดยืนนิ่ง ราวกับนักโทษที่กำลังรอการพิพากษา ความลับที่เธอเพิ่งเปิดเผย ไม่ได้เพียงแค่เขย่าห้องประชุม แต่มันอาจเปลี่ยนชะตาของเธอเอง ในแบบที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เธอยืนนิ่งอยู่กลางห้อง เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดเจนในหู ดวงตาไม่กล้าสบใคร แต่รู้ว่ามีสายตานับสิบกำลังจับจ้อง เศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว รองเท้าหนังราคาแพงกระแทกกับพรมแดง เสียงเบาแต่หนักแน่น เหมือนค้อนที่ทุบลงกลางอก เมื่อเขามาหยุดตรงหน้า บรรยากาศทั้งห้องเหมือนถูกกลืนหาย แขกทุกคนเงียบสนิท ราวกับถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ มือของเธอสั่น แต่เขากลับยื่นมือออกมา ปลายนิ้วแตะที่ไหล่เธอเบาๆ ความเย็นเฉียบแทรกซึมเข้าสู่ผิวหนังทันที แววตาเศรษฐีลึกลับ เหมือนกำลังอ่านความคิดในใจเธอ ริมฝีปากเขาขยับ แต่เสียงพูดเป็นภาษาที่เธอคนเดียวเข้าใจ ประโยคนั้นสั้นและเรียบง่าย แต่มีน้ำหนักเหมือนโซ่ตรวน เธอรับรู้ได้ทันทีว่า สิ่งที่เธอทำไปไม่ใช่เพียงการแปลคำพูดธรรมดา เธอกำลังเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเกม เกมที่เต็มไปด้วยอำนาจเงินตราและการหักหลัง เกมที่ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด และทุกคำที่ออกจากปากเธอคือเดิมพันชีวิต ห้องประชุมเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง แขกบางคนลุกขึ้นยืน เสียงสนทนาเบาๆดังสลับกันไปมา เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ชายชุดดำก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม พวกเขายืนเรียงกันสองข้าง เหมือนกำแพงมนุษย์ปิดล้อมห้อง ไม่มีใครออกไปได้อีก สาวทำความสะอาดหันมองไปรอบตัว ทุกใบหน้ามีแต่ความกดดันและความกลัว เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในกรงที่ค่อยๆแคบลง ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศกำลังหายไป แล้วเศรษฐีก็หันไปประกาศอีกประโยค น้ำเสียงเข้มข้นจนพื้นสั่นสะเทือน เธอต้องแปลต่ออย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ทุกถ้อยคำถูกปล่อยออกมาเหมือนดาบที่ฟันลงกลางใจผู้คน ชื่อใหม่ถูกเอ่ยขึ้น ชื่อที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะถูกกล่าวถึง แขกบางคนตัวแข็งทื่อ บางคนถึงกับยกมือปิดปากอย่างตกใจ ห้องทั้งห้องร้อนเผา เหมือนมีไฟลุกจากพื้นขึ้นมา เสียงหัวใจของทุกคนดังประสานกัน รวมเป็นจังหวะโกลาหลที่ชวนให้คลุ้มคลั่ง และในวินาทีนั้นเอง สาวทำความสะอาดเข้าใจว่า เธอไม่ได้เป็นเพียงผู้แปลภาษาอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้กุมความลับที่สามารถทำลายทุกสิ่งในห้องนี้ได้ในพริบตา หัวใจเธอเต้นถี่จนแทบระเบิด ร่างกายชาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น สายตาหลายคู่ยังคงจับจ้อง เหมือนคมมีดที่กำลังจะเฉือนผิวเนื้อ เศรษฐีเดินวนรอบตัวเธอช้าๆ รองเท้าหนังกระแทกกับพื้นดังสะท้อน ทุกก้าวเหมือนเสียงนับถอยหลัง ก่อนบางสิ่งร้ายแรงจะเกิดขึ้น เขาหยุดยืนด้านหลังเธอ ลมหายใจอุ่นรินผ่านต้นคอ เสียงพูดเบาๆแต่ชัดเจนก้องในโสตประสาท เหมือนคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ เธอหันหน้ามาเจอแขกทั้งห้อง ใบหน้าหลายคนบิดเบี้ยวด้วยความเครียด บางคนกัดริมฝีปากจนเลือดซึม บางคนกำมือแน่นจนเส้นเลือดผุด เธอไม่รู้ตัวว่ามือกำไม้อยู่แน่นเพียงใด ฝ่ามือเปียกชื้นเหมือนถูกจุ่มลงในน้ำแข็ง หัวเข่าสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แต่เธอก็ยังคงยืนตรงไม่ถอยหนี เสียงของเธอดังก้องอีกครั้ง ทุกคำคือประกาศสิทธิ์ที่สถานห้องประชุม เหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงกลางคืนมืด ไม่มีใครกล้าขัดไม่มีใครกล้าสงสัย ชื่อที่เธอเอ่ยออกมาคราวนี้ เป็นชื่อที่อยู่สูงสุดในสังคม เก้าอี้ในห้องถูกผลักจนล้มระเนระนาด เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากมุมหนึ่ง ชายผู้มีตำแหน่งใหญ่โต หน้าซีดขาวเหมือนกระดาษ เหงื่อไหลอาบขมับ เขาพยายามพูดโต้เถียงแต่เสียงสั่นจนไร้พลัง เศรษฐีหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเรียบเย็นไร้ความอบอุ่น เหมือนดนตรีที่บรรเลงในงานศพ ทุกคนฟังแล้วขนลุกซู่ ชายชุดดำก้าวออกมาจากแถว สองมือจับไหล่แขกคนนั้นแน่น เสียงครางต่ำหลุดจากปากเขา เหมือนสัตว์ที่ติดกับดักไร้หนทางหนี ห้องประชุมเปลี่ยนจากความหรูหรา เป็นเวทีพิพากษาอย่างเลือดเย็น พรมแดงที่เคยงดงาม ตอนนี้เต็มไปด้วยคราบไวน์และเหงื่อโสด สาวทำความสะอาดยืนนิ่ง แต่ในใจเธอกำลังสั่นสะท้านจนแทบแตกสลาย เธอไม่เคยคิดว่าการแปลประโยคธรรมดา จะกลายเป็นกุญแจไขความลับที่ทำลายอนาคตของคน แขกอีกหลายคนหลบสายตา พยายามซ่อนความผิดที่ซ่อนเร้นในใจ แต่ทุกคนรู้ดีว่า หากเศรษฐีต้องการไม่มีใครหนีเงามืดได้ แล้วเขาก็โน้มตัวเข้ามาหาเธออีกครั้ง กระซิบเบาๆเพียงประโยคเดียว คำพูดที่ไม่ใช่เพียงคำสั่ง แต่เป็นสัญญาแห่งพันธนาการ ใบหน้าเธอซีดเผือด หัวใจเต้นรัวอย่างไร้จังหวะ เธอรู้ทันทีว่า หลังจากคืนนี้ชีวิตเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แสงไฟในห้องประชุมค่อยๆหรี่ลง เสียงอึกทึกที่เคยดังกลับเงียบสงัด ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่หญิงสาว ผู้ที่ครั้งหนึ่งเป็นเพียงแม่บ้านธรรมดา เศรษฐีผายมือเบาๆ ชายชุดดำถอยกลับไปยืนเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ บรรยากาศที่กดดันคลายลงชั่วขณะ ราวกับพายุที่ผ่านไปแล้วเหลือเพียงความเงียบหลังฝน เขาหันมายิ้มให้เธอ รอยยิ้มที่แฝงด้วยทั้งคำขอบคุณและคำเตือน ไม่มีถ้อยคำใดเอ่ยออกมาอีก เพราะทุกคนต่างเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ แขกหลายคนหลบสายตา บางคนรีบเก็บของและเดินออกไปอย่างเงียบๆ ห้องประชุมที่เคยเต็มไปด้วยความโอ่อ่า กลับเหลือเพียงเงาเงียบงันและกลิ่นไวน์ที่หกเปื้อนพรม สาวทำความสะอาดก้มมองมือของตน ไม้ถูพื้นยังอยู่ในกำมือ เครื่องมือธรรมดาที่พาเธอเข้าสู่โลกที่อันตราย โลกที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัส เธอสูดลมหายใจยาว หัวใจเริ่มกลับมาเต้นเป็นจังหวะปกติ แสงไฟเหนือศีรษะอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เหมือนบอกว่าหนทางใหม่กำลังรออยู่ เมื่อเธอหันกลับไป เศรษฐีเพียงพยักหน้าให้ แววตาแฝงทั้งการยอมรับและการปล่อยวาง เป็นสัญญาณบอกว่าเหตุการณ์คืนนี้สิ้นสุดลงแล้ว เธอก้าวออกจากห้องประชุม เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังแผ่วเบา แต่ทุกย่างก้าวกลับหนักแน่นยิ่งกว่าที่เคย เหมือนคนที่เพิ่งค้นพบคุณค่าของตัวเอง และแม้ความลับในคืนนั้นจะถูกปิดตาย ไม่มีใครเอ่ยถึงอีก แต่ทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นรู้ดีว่า แม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งได้เปลี่ยนค่ำคืนนี้ตลอดกาล